กราบสวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วฮะ Baby bear ครับ วันนี้ก็อยู่เกม Identity V อย่างเช่นเคยฮะ ก็ มาฮะ เรามาเล่นหมดเลยดีปะ อันนี้อะไรเนี่ย คืออะไรวะ มีทายบอลด้วย ไม่อะ ทีมอะไรกับทีมอะไรวะเนี่ย เอาญี่ปุ่นนี่ฮะ เลือกมาทางนี้ก็เอาทางนี้ให้หมดฮะ ก็ไปด้วยฮะเล่นมาเป็นเล่น Survivor ด้วย Survivor ลองมาเปลี่ยนตัวเล่นดูไหมฮะ ทำไมเข้าเกมทีไรเน็ตแม่งหลุดทุกทีเลยวะ เนี่ยตัวนี้แหละ เอาไปสะกิดเขาทำไม เอ้ย ไม่กดสักทีวะ แล้วไปเจอกันในเกมดีกว่าฮะ มาแล้วครับอยู่กันในเกม แล้วฮะมาฮะตอนแรกก็ ช่อมฮะโอ้ยเฮ้ย บ้าบอ เปิดมาก็เจอดิ เอาจริงวะเนี่ย เอาจริงปะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหมันมาแล้ว เอา ลมไหมลมไหม ลมไหมลมไหม เอาเน็ตผมหลุดอีกโอ้โห เจริญพรญาติโยม เอ้ยตอนนี้มันไม่มีความสามารถ ก็อยากไปช่วยนะฮะ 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 อ้ออ้ออ้อไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ท่าไม่ดีแล้ว โอ้โหชิบหายแล้ว โอ้โห ความเป็นคนดีนี้คืออะไรครับ แม่งยืนเฝ้าเครื่องเลย มาว่ะ มันมาว่ะ พาตีนไปหาเพื่อนดีกว่าฮะ เฮ้ยเฮ้ยสัตว์เอ้ยไม่รอด มันกดฮีนตัวเองไงเนี่ย โอ้โหแม่งวิ่งมาใกล้ที่นี่โอ้โหดวงเนาะดวง ขอบคุณครับ เอ้ยบ้าเอ้ย ขอโทษว่ะ sorry sorry my friend my friend ไม่ต้องมาช่วยเรา my friend เรียบร้อย my friend ดิ้นไปก็เท่านั้นฮะ จะพิมพ์ภาษาเกาหลีก็พิมพ์ไม่เป็นฮะ บายบี มาอีกตาอีกตา ไปไปวิ่งวิ่ง โอ้โห ส้นตีนเถอะเอิดมาก็เจอเลย ขออภัยสำหรับคำหยาบครับ มันติดปากไปแล้วฮะ เฮ้ยบ้าเอ้ย ในนี้มันน่าจะมีเครื่องให้ซ่อมเลยเนี่ย ผมจำไม่ผิด แสดงว่าผมจำผิด โอ้โหอยู่ข้างหน้านี่เลย เจอกันอีกแล้ว ดวงช่างดีเลิศประเสริฐศรีอะไรขนาดนี้วันนี้ฮะ แม่งเอ้ยกดฮีนตัวเองก็ไม่ได้ ลองเปิดกล่องดูฮะเผื่อจะได้ฮีนตัว เผื่อจะได้มีฮิวฮะ ตรงนี้มีกล่องอยู่ เอ้ย มีเครื่องปั่นไฟอยู่ฮะ หนังสือเอามาทำอะไรวะ ทำอะไรได้วะ เอ้ยเจ๋ง แผนที่ทิ้งแม่งก็ โดนแฝงไปหนึ่งฮะ รายต่อไปก็คงเป็นผมนี่แหละ อยู่ใกล้ๆกันเลย ไปช่วยดีไหมฮะ ขอเห็นสัก <laughs> ขอเห็นแก่ตัวสักตาเถอะ ความบรรลัยเริ่มมาเยือนฮะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อน หิวให้หน่อย โอ้แม่งเอ้ย แม่งเฝ้าอ่ะ นึกว่าแม่งจะไม่เฝ้า โอ้ อันนี้ซ่อมยัง เนี่ยที่ไกลที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุดฮะ <coughs> เอาเร็ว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  เร็วหน่อยพักพวก คงไม่มามั้ง เพื่อนแม่งก็ไม่ยอมหิวให้ มันต้องซ่อมกี่เครื่องน่าจะ3มั้ง ไม่3ก็4ฮะ ไปฮะเสร็จ เฮ้ยนิดเดียวเอง เพื่อนแม่งทำลายเละหมดเลยฮะ เพื่อนทำลายผมเราก็ซ่อมดิฮะ แม่งเฮ้ยมัวแต่ดูแชทลืมกดเลย เชื่อ อะไรของมึงเนี่ย เอ้ยมันไปล่าใครอยู่วะมันมาหาเราวะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ให้ผมผ่านไปดีฮะดีละ โอ้โหเพื่อนมัน ทำลายเละเลย นะฮะไม่รีบไม่รีบ ขอฮิวตัวเองก่อนค่อยไปฮะ ไม่มีฮิว อ้าว ทำไมผมออกไม่ได้ ไม่ยอดเหรอ ก็ อันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ ถ้า ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยฮะอยู่ข้างล่างฮะรูปหมีกับพระจันทร์ฮะ กดเลยกด กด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  สุดท้ายฮะ ก็ไปแล้วฮะ เจอกันครับคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามนะ กดดิกดดิรูปหมีฮะ ไปละ บายจ้า see you.